แต่กล้วยนะครับมะม่วงมันก็กินไอ้จูเปอร์ กินทุกอย่างเลยมึงไหนจูเปอร์ กูแบล็กเมย์มึงเห็นไหมเนี่ย
อร่อยไหม มันอร่อย
โตไวมากครับนี่สี่เดือน อย่าลืมกดติดตามหนูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ น้องแทททูกับน้องคูเปอร์ด้วยนะครับ ถ่ายแนวนอน ใครจะขึ้นรถ มานี่ มานี่จูเปอร์นะ
นั่งลง นั่งคอย คอยก่อน คอยทำไงคะ
แป้ว ทำไรทำไร
ต้องถอนฟัน
กัดทำไมประตงประตูนะฮะ
ต้องถอนฟันชนิดไหนแบบไหน
เหล็กก็ไม่เว้นนะมึง
ไปไปนอน